สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอาเซียน หลังทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติอียิปต์ไปได้ 3-2 ในศึก Continental Futsal Championship Thailand 2021 เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 เวลา 16:30 น.การแข่งขันฟุตซอล Continental Futsal Championship Thailand 2021 รอบรองชนะเลิศ ที่ศูนย์การค้าโชว์ดีซีฮอลล์ 1 ทีมชาติไทยเจ้าภาพพบกับทีมชาติอียิปต์ ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอียิปต์ไปได้ 3-2 โดยทีมชาติไทยได้ประตูจากสุภวุฒิเถื่อนกลางในนาทีที่ 14 และนาทีที่ 32 และมูฮัมหมัดอุสมามูซาในนาทีที่ 29 ทีมชาติไทยจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติอิหร่านในวันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 เวลา 16:30 น.เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังฟุตซอลทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอียิปต์ไปได้ 3-2 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า 3 ใน 4 ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ มันดูคล้ายๆกับรายการชิงแชมป์เอเชียเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ฟุตแซดทีมชาติไทยคือเบอร์หนึ่งของเอเชียจากเวียดนาม จากนั้นก็มีคนไทยเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า อิหร่านคือเบอร์หนึ่งของเอเชีย ส่วนไทยเป็นแค่เบอร์หนึ่งของฟุตซอลอาเซียนนะ และเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า โอ้ ในสายตาของแฟนๆชาวเวียดนาม ฟุตแซดทีมชาติไทยอยู่ในระดับ world class เลยนะ พวกเราไม่สามารถเปรียบเทียบได้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ทีมชาติไทยแข็งแกร่งมาก เยี่ยมเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์จากเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเมียนมาครับ ขอแสดงความยินดีกับฟุตซอลทีมชาติไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ฟุตซอลของไทยอยู่ในระดับ world class สู้ๆนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเมียนมาครับ สู้ๆนะไทยแลนด์ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวฟิลิปปินส์กล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ปรบมือให้เลย คุณคือทีมฟุตซอลที่ดีที่สุดในอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์จากเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์กล่าวว่า ยินดีด้วยนะเพื่อนบ้านของฉันไทยแลนด์ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ ขอแสดงความยินดีกับฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยนะ แข็งแกร่ง และความคิดเห็นของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ประเทศไทยคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนในด้านฟุตซอล ส่วนอินโดนีเซียคือเบอร์ 2 ในความคิดเห็นของผมนะ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์จากอินโดนีเซีย
นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติอียิปต์ไปได้ 3-2 ในศึก Continental Futsal Championship Thailand 2021 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ